พัฒนาการกีฬาและ
ผมไม่ได้เจอนานมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีค่ะ เอ้าก็ไม่มาแล้วเธอ สวัสดี
นี่นะครับก็เป็น เอฟ ซี ที่มารอคุณพิธากับคุณหมอมุตสังนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็อยู่กันเยอะเลย นะครับ
เบอร์เบอร์อะไรคะสจเบอร์อะไรคะ
สจเบอร์สามครับสจเบอร์สาม นายกเบอร์ห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลอดเวลาใช่ไหม
นี่นะครับก็เป็นกลุ่ม เอฟ ซี ของคุณหมอมุตสังและก็คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับนี่นะครับ ก็สวัสดีครับ มาจากไหนครับนี่
ราชภัฏสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อมาจากราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับผม โอเคนะครับ คุณพิธากับคุณหมอจิรชาตินะครับก็ลง เซลฟี่กับ เอฟ ซี นะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊ม อยู่ที่ปั๊ม หน้าราชภัฏ สุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ที่ปั๊มหน้าราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็มาเจอ เอฟ ซี แล้วก็ขอคะแนนเสียงให้กับคุณหมอจิรชาติด้วยนะครับนายกอบจสุราษฎร์ธานีเบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้า ตอนนี้ก็สุราษฎร์ธานีสะเทือนแล้วครับ ก็ วันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเข้าคูหากาเบอร์ห้าให้คุณหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์เป็นนายกอบจสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้คุณพิธาก็มาช่วยหาเสียง ให้กับ คุณหมอมุตสังของเรานะครับ
เข้าแถวเข้าแถวนะเข้าแถว
ตอนนี้ก็
มีเวลาสิบห้านาที
ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี แล้วก็มี เอฟ ซี มารอต่อแถวกันเยอะมากเลยครับ เจอคุณเดี๋ยวพี่ มาเจอคุณพิธานะครับ แล้วก็คุณหมอมุตสัง
ต่อแถวครับต่อแถวครับ ที่จังหวัดไทย
ต่อแถวนะครับต่อแถว ต่อแถวเรียงหนึ่งนะครับ
นี่นะครับ ก็
โอเคคืนกล้อง เลยครับจะได้สะดวกนะ
นี่นะครับ ก็มี เอฟ ซี เยอะมากเลยครับ เอฟ ซี คุณหมอจิรชาติเบอร์ห้าแล้วก็ คุณพิธานะครับ อันนี้ก็ มาจากตรงไหนครับนี่ มาจากซอยห้าราชภัฏใช่ไหมครับ ตรงนี้ปั๊มอะไรเอ่ย ปั๊ม พี ซี ใช่ไหมครับปั๊ม พี ซี ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม พี ซี นะครับก็มี เอฟ ซี ของคุณพิธาแล้วก็คุณหมอมุตสังนะครับมา ร่วมถ่ายรูปกันเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้เลือกนายกอบจทั้งจังหวัดนะครับเลือกเบอร์ห้านะครับ กาให้คุณหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์เป็นนายกอบจนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ คุณพิธาและก็คุณหมอจิรชาตินะครับก็ร่วมถ่ายรูป กับ เอฟ ซี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คุณหมอจิรชาติหรือหมอมุสังที่เรารู้จักกันนะครับได้หมายเลขห้า ผู้สมัครนายกอบจนะครับ เลือกเบอร์ห้าทั้งจังหวัดครับ กาให้นายกอบจหมอมุสัง นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม พี ซี นะครับก็มี เอฟ ซี ของคุณหมอมา มี เอฟ ซี ของคุณหมอ แล้วก็คุณพิธานะครับมาร่วมกันถ่ายรูป เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้มีเวทีปราศัยนะครับที่ข้าง สนามข้างโรงแรมวังใต้นะครับ เวลาประมาณหกโมงเย็น ก็จะมี เวทีปราศัยใหญ่นะครับมีคุณพิธาร่วมด้วยนะครับ คุณพิธาร่วมปราศัยด้วยแล้วก็มาฟังคุณหมอมุสังของเราว่ามีนโยบายอะไรที่จะ เปลี่ยนแปลงสุราษฎร์ได้บ้างหรือ ทำให้คนสุราษฎร์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างไรก็สามารถมาฟังกันได้นะครับ เย็นนี้หกโมงเย็นปราศัยใหญ่ข้างวังใต้ครับพี่ แล้วก็ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์เข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะครับ เข้าจอเข้าใจให้กับ ช่องของ TikTok หมอธีรชาติด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี รุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับมาถ่ายรูป เป็นที่ระลึกกันนะครับน่ารักมากๆถ่ายรูปร่วมกับ ผู้สมัครนายกอบจหมอมุตสังนะครับนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์เบอร์ห้านะครับวันนี้ก็มีคุณพิธามาร่วม ช่วยหาเสียงด้วยนะครับที่สุราษฎร์ธานีมีเวทีปราศัยใหญ่ช่วงหกโมงเย็นนะครับ สนามข้างโรงแรมวัง วังใต้นะครับ ก็สามารถไปพบกับคุณพิธาได้ แล้วก็ ไปพบกับคุณหมอมุตสังและก็ทีมบริหาร นะครับที่ โรงแรมวังข้างสนามข้างโรงแรมวังใต้ได้นะครับ เย็นนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเข้าไปฟังวิสัยทัศน์ของคุณหมอว่าไปมีนโยบายอะไรบ้างที่จะทำให้คนสุราษฎร์ธานีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็ คุณพิธามีแนวทางในการ ส่งเสริมอย่างไรนะครับ พรรคมีแนวทางอย่างไรในการส่งเสริม ให้สุราษฎร์ธานี ดีกว่านี้ได้นะครับ เบอร์ห้าขอบคุณมากๆครับ เลือกหมอเลยครับแบบนี้ขอบคุณมากๆครับ ช่วยเลือกคุณหมอนะครับกาเบอร์ห้านะครับคุณหมอมุสังนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ลาออกมาเพื่อลงสมัครนายกอบจสุราษฎร์ธานีนะครับท่านก็เป็นคนอำเภอไชยานะครับเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยกำเนิดเป็นคนอำเภอไชยา ลูกหลานไชยาครับ นะครับ ตอนนี้ก็ มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกันเยอะมากเลยครับ ต่อแถวกันเยอะมากเลย นะครับเราน่าจะมีเวลาอยู่ตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปในตัวเมืองต่อนะครับ นี่นะครับ ก็มี เอฟ ซี คุณพิธา เอฟ ซี คุณหมอจิรชาตินะครับ มากันเยอะเลยนะครับมากันเยอะเลย มากันเยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ช่วยกันเข้าจอเข้าใจให้กับคุณหมอจิรชาติของเราแล้วก็ คุณพิธาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจ นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเยอะเลยครับ มาให้กำลังใจกัน อย่าลืมนะครับหนึ่งกุมภาเข้าหากาเบอร์ห้านะครับทั้งจังหวัดเลือกนายกอบจสุราษฎร์ธานีนะครับ กาเบอร์ห้านะครับหมอมุสังนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับเป็นนายกอบจ นะครับ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี มาถ่ายรูปร่วมกับคุณพิธาแล้วก็คุณหมอแล้วก็ทีมผู้บริหารเยอะมากเลยครับตอนนี้ก็ต่อคิวกันนะครับ เอาไปเลยยาวๆขอบคุณมากๆครับ ห้าเท่านั้นค่ะขอบคุณมากๆครับ ผ่านเส้นไหนบ้างคะแอด เข้าไปในตัวเมืองครับน่าจะไปแถวบริเวณสะพานนฤทธิ์ริมน้ำประมาณนั้นนะครับ ตอนเย็นไปเจอกันนะครับที่เวทีปราศัยใหญ่นะครับที่สนามข้างโรงแรมวังใต้นะครับ ใครที่อยากเจอคุณพิธาแล้วก็อยากฟังนโยบายดีๆของคุณหมอบุญสังในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็สามารถไปรับฟังกันได้ที่ข้างโรงแรมวังใต้นะครับวันนี้หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ไปรอกันได้เลยนะครับไปรอฟังไปรอให้กำลังใจกันนะครับ ทั้งคุณหมอจิรชาติและก็ คุณพิธานะครับวันนี้เมื่อ เมื่อเช้าก็ลงเครื่องบินประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะครับสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วก็ เดินสายในการ ขึ้นรถแห่ขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ นายกหมอขอบคุณมากครับ ไลฟ์สดด้วยนะครับ ได้เลยครับตอนช่วงเย็นนะครับวันนี้ วันนี้ตอน ช่วงเย็นตอนเวทีปราศัยจะมีไลฟ์สดผ่าน TikTok ช่องหมอธีรชาตินะครับ ฝากทุกคนอ่าใครที่มาไม่ได้ก็สามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง TikTok ของคุณหมอ TikTok หมอธีรชาตินะครับ ส่วนถ้าใครจะมาได้ก็ มาเยอะๆครับมาเยอะๆมาให้กำลังใจคุณหมอกับคุณพิธานะครับ มาให้คุณกำลังใจคุณหมอกับคุณพิธา สี่ปีมีหนึ่งครั้งนะครับนี่คือโอกาสของคนสุราษฎร์ธานีในการที่จะเลือก นายกอบจเพื่อเข้าไปรับใช้พี่น้องประชาชนดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับครั้งนี้เป็นสี่ปีมีหนึ่งครั้งนะครับโอกาสนี้มีแค่ครั้งเดียว ถ้าครั้งนี้คุณหมอได้เข้าไปบริหาร อบจสุราษฎร์ธานีงบหนึ่งสมัย ห้าพัน ล้าน สุราษฎร์ธานีจะดีขึ้นอย่างไร วันนี้ หกโมงเย็นนะครับที่เวทีปราศัยก็สามารถที่จะไป ไปฟังกันได้นะครับไปฟังกันได้ ห้าพัน ล้านทำอะไรได้บ้าง ห้าพัน ล้านคนสุราษฎร์ธานีชีวิตดีขึ้นได้อย่างไรนะครับก็สามารถไปรับฟังกันได้วันนี้นะครับที่ สนาม ข้าง โรงแรมวังใต้นะครับ โอกาสเป็นของพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีแล้วครับ แห่ในเมืองจับรถดีๆครับหลุมเพขอบคุณครับพี่ที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากๆเลย เวทีปราศัยใหญ่นะครับพรุ่งวันนี้นะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในปั๊มนะครับบอกพิกัดหน่อยค่ะตอนนี้ ปั๊มปั๊ม พี ซี นะครับพี่ไม่ใช่ปั๊ม พี ที ปั๊ม พี ซี นะครับ อยู่ในปั๊ม พี ซี ผ่านเส้นราชภัฏผ่านครับผ่านมาแล้ว นะครับ ชาวสุราษฎร์ธานี ใช่ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันในปั๊ม ปั๊ม พี ซี นะครับเอ่อปั๊ม พี ซี นะครับไม่ใช่ปั๊ม พี ที นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในปั๊มหน้าราชภัฏนะครับก็ใครที่อันนี้ก็เป็นพี่พี่ เอฟ ซี
เอฟ ซีเอฟ
ครับ
ซี เอฟ
กาเบอร์ไหนครับกาเบอร์ไหน
เบอร์ห้าค่ะ
กาเบอร์ห้าใช่ไหมครับ เอฟ ซี เบอร์ห้าหมอมุดสัง
หมอมุกสังค่ะ
หมอมุดสัง <laughs> เบอร์ห้าอันนี้มารอตอนไหนมารอตั้งแต่เช้าเลย
มามันไม่ได้เช้า ไปตามที่อ่าที่ปั๊มบางจากแล้วไม่เจอปั๊มอ่าปั๊มปตทไม่เจอก็เลยมาตามมานี่
อ๋อตามมานี่อ๋อนี่นะครับอยู่ที่ปั๊มถ้าใคร
พีซีปั๊ม
มีเวลาตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีนะครับสิบห้านาทีเดี๋ยวคุณหมอแล้วก็คุณพิธาก็จะไปขึ้นรถแห่ต่อไปในตัวเมืองนะครับแล้วก็ไปรอขึ้นเวทีปราศัยช่วงเย็น ช่วงเย็นข้างโรงแรมบางใต้
นี่นี่ข้าวไปหมอจะไม่เดี๋ยว
อ่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปมอใช่ไหมมอมออ๋อโอเค ครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาเข้าจอเข้าใจให้นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ หมอ จิรชาตินะครับ ผู้สมัครนายกอบจสุราษฎร์ธานีหมายเลขห้านะครับ ก็มี เอฟ ซี มา ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับคุณพิธาแล้วก็คุณหมอจิรชาตินะครับ นี่นะครับ ก็ฝากให้กำลังใจเข้าจอเข้าใจให้กับคุณหมอด้วยนะครับแล้วก็คุณพิธา นะครับ ลุ้นอยู่ที่บ้านขอบคุณมากครับ คุณหมอเบอร์ห้านะครับ คุณหมอมุสังเบอร์ห้านายกอบจ รอบนี้เบอร์ห้านะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ เบอร์ห้า
ก็ให้น้องผู้หญิงก็ถ่ายให้ครับ
ครับหมอมุสัง เราร้องไงร้องไง
มามามาหมุนซัง
หมอ มามามาอะไรมุสัง
พี่ร้องเป็นค่ะ
คนไหนร้องเป็นคนไหนร้องเป็น
มามามาหมุนซัง
เจ เอฟ ซี หมอมุสังครับร้องเพลงหมอมุสังได้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขาจะเข้าใจให้นะครับหนึ่งกุมภาเข้าหัวกาเบอร์ห้านะครับหมอจีรชาติ หรือหมอมุสังนะครับอดีตนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแล สุขภาพของพี่น้องทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแล้วดูแลพี่น้อง ชาวจังหวัดชุมพรมาแล้วดูแลพี่น้องชาวจังหวัดระนองไปแล้ววันนี้ขออนุญาตมาดูแลพี่น้องคนสุราษฎร์ธานีให้เต็มที่อีกสักครั้งครับในฐานะนายกอบจสุราษฎร์ธานี ก็ ฝากทุกคนเข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าคูหาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กาเบอร์ห้านะครับหมอมุสัง หมอมุสังชื่อนี้มีชื่อเดียวในประเทศไทยครับ หมอมุสัง ส่งหมอมุสังเข้าไปเป็นนายกอบจสักทีครับปีนี้ สี่ปีมีหนึ่งครั้งครับ สี่ปีมีหนึ่งครั้ง นี่นะครับ ก็ เอฟ ซี วันนี้เป็นไงบ้างครับ ดีใจไหม
ดีใจค่ะได้เห็นตอนเป็น
<laughs> ฝาก ฝากเบอร์ห้าด้วยนะครับ
หล่อมากค่ะ หวานใจค่ะหวานใจ
ครับฝากเบอร์ห้าหมอประสังด้วยนะ
อ้าวท้ายลงกัน
นี่นะครับ
ไม่ถ่ายรูปเลย
เอา ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเร็วเร็วไปเร็ว เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันไลฟ์ในเมืองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวติดตามไลฟ์นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ดู
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ